หัว กินหมูบอก หัวจังได๋ก็เสี่ยนนท์
เต้งเต้งเขาหนาวจังเลยอ่ะ
ตอนนี้มาถึงบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วครับ เอาไหมลูกต้นฉบับ โอ้ย
ต้องคุยให้สนุกกับคุยลูกสาว
ต้องได้บรรยากาศได้ feel เนาะ
โอ้ยมาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากจังหวัดกาญเลยครับมาจากจังหวัดกาญออกมาเจ็ดโมงเช้ามาถึง
กาญจนบุรี
ใช่ครับ มาถึงสองทุ่ม
ในมาสัมผัสหน้าเวทีจริงๆสาวน้อยเพชรแพงสักที
สักสิบครั้งนะครับ เจอเสี่ยนนท์อาจจะจำผมไม่ได้
ใช่ไหมครับ
เจอแถวกรุงเทพ
ครับ
แล้วก็มาบ้านลูกสาวครั้งแรก มาฉลองแสน sub เอาเอา
เอาโล่ยูทูบ
โล่ยูทูบให้ลูกสาวเซ็นด้วย
ได้เป็นรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่ครับ
รุ่นเล็กครับรุ่นเล็ก
อ๋อ
รุ่นได้รุ่นได้
ตอนนี้ยูทูบประหยัดสวัสดีครับ
ก็ลอง
ยัง
มาลอยหนูเลยเนี่ย
โอ้ยผมได้เยี่ยมมันได้ยืนเป่าไปยังครับพี่
เอา
เอานั่นได้ยืมไม่จริงยืมว่าฉันซื้อไว้เนี่ยเนี่ย
เอาตัวไหนครับ พ่อเขาย่างให้พวกเราคนละตัวได้ไหม
นั่นบอก ที่ไม่ดีมาเป็นไทยภาพยนตร์มาเนาะ
เออ
แม่ปวดเนี่ยมันปืนหลัง
กินพร้อมกันแล้วจะแซ่บ
ยอดเป็นบรรยากาศที่หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ เพราะว่าทุกคนรอวันนี้มาเกือบสองปี
ไม่ครับ
หายากบรรยากาศแบบนี้
ครับ
ไม่น่าไม่น่าเชื่อว่า เด็กน้อยอายุ สิบแปด ปีรวมคนได้ขนาดนี้อ่ะ
ครับ
สุดสุดยอดของชีวิตของบ้านนะ
ใครจะว่าอะไรยังไงก็ช่าง
ช่างช่างไม่สนไม่สน
สนผมก็เห็นเขาว่าอยู่เร็วไปนี้ผมเห็นเขาว่าอยู่
ใช่
บ่ได้จ้างใครมาจากคนเลยเนาะ
แต่คืนนี้คืนนี้
แม่ปองอุ๋งอิ๋งจ้างจะมาจากบาทครับ พ่อผมจ้างมาจากบาท
มาด้วยใจจ้างจักบาทเสียเงินมาบ่
เสียเงินมา
บ่ได้จ้างจังบาทเติมน้ำมันมาเอง
เติมน้ำมันมาเอง
โอ้ยโอ้ยเนาะโอ้วันหัวผมนี่จับ
รวมยูทูบเบอร์สาย
รวมพ่อฮักครับ
พ่อฮักด้วย
มาจากทั่วสารทิศเลยครับวันนี้
รวม
มือแห่งที่ไหล
เอาเอาเอาขอให้ผู้เฒ่ากินเด้อหนูดิ
เอาเด้อๆกันมาพบกันแล้วเด้อมือจับฉลากเด้อสมัชชาเฮา
ว่า
จอมทีมจะมาจ้าคนจน
รวมกันเป็นนาทำเนียบเมื่อเดี๋ยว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 วันแจ้ง
กูจะมีกิจกรรมจับฉลากความสิเนี่ย
เอาสมัชชาเนาะ
มาชาอะไรวะ
จนนะครับ
อันนี้ว่าเด่นเด้อกินกินได้รถเด้อแหละเอาไปวางนั่นตู้กับกิโลดช่วงไว้ข่อยสองตัวก็พอเอามาสองคนทำเนี้ยดิอีกตัวนึงกับปันกันกินแน่หมดทุกคนนี่ไหมเออ
แม่พี่เตรียมข้าวเหนียวแล้วแม่พี่เตรียมข้าวเหนียวแล้ว
เอามาที่เนี้ยเดี๋ยวเอา
แม่พี่ผมกินหนูครับ
ฮะ
เตรียมข้าวเหนียว
อยากเห็นเอาเกียกเกียกมัน มันอยากยากไหม
ย่างเขาจี้
เนี่ย สวัสดีครับพ่อพ่อตึงครับ
ไม่ไม่ไม่
กินได้พอ
กินได้กินได้เลย
ดี
เจ้า
กินเลย
อย่างนะ
เตี๋ยเป็นยัง
เป็นไทยอย่างเงี้ย
เราปิดก่อนที่ลาไปต่อไหม
ต่อไปเลยต่อกันไปเลย
โอเคเอาของไม่ดีอยู่
นี่อยากกินอยู่หลังเวที
ไปยืน ควรเนาะมาตั้งที่
อ๋อ
แสบแล้ว
เฮ้ยแบบมัน
รอบอีไฟสีดอกดาว
เขาจะว่ากี่ให้คนนี้ผู้ดีคนใจครับ
ไม่ต้องเอาเกียร์เกียร์บ่เอาเกียร์
เด็ก
เกียร์อยู่หันเอาไว้ก่อนอะไร
พี่พีท
ไม่มีจะเอาไง
พี่พีทขอเกียร์หน่อย
เกียร์เกียร์
เกียร์แสดงว่าทางนั้น
พี่จะปวดเป็นบ่เนี่ยผมตามผมจะตาม
ถ้าถ้าอยู่ซีเกตเขาเกลือเลย อ๋อพี่น้องต้องมาสัมผัสครับพรุ่งนี้ยังทันนะครับค่ำนี้ยังทัน
ใครมาไม่ได้ก็
ให้บอสโจนะครับ
ผิดเพื่อลุงอ้วนเข้าไปดูหมอลำสาวน้อยแล้วได้วัวนี่ทำไง
ยกให้ลูกสาวเลยครับ ยกให้ลูกสาวตั้งใจมาแต่แรกแล้ว
อ๋อ
ยกให้ลูกสาวเลยครับวัวไม่เอากลับเลย
ถ้าได้วัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับยืนยัน แล้วก็เลขบัตรที่พ่อเอกจัดให้เป็นเลขบัตรตรงกับเลขบัตรประจำตัวพนักงานของลุงอ้วนเลยสี่ห้าตัวตรงเป๊ะเลยโอ้สุดยอดสุดยอดนี่สุดยอดประทับใจ
ครับ
แปลกแปลกแปลก
เศร้า
อุ้ยในบ้าน
มันมีอะไรหรอก
โอ้ตอนแรกเพิ่นว่ากล้ากินวันนี้เพิ่นกินเอากินเอาเลยไปเนี่ยขออนุญาตเอาไหม
พีทเอามันกินไม่ได้ก็ห้ามกินมันผิดโรคเจ้า
ตลกบริโภคเขารู้นะ
มันผิดโรค
หาคำตอบนี่หาคำสั่งเนี่ยเนาะ
ค่ะทำทางมาโดนแล้วพี่เพราะว่ากินได้ท่านว่าผมเลยดิ
เอาเขาบอกว่ากินกินเป็นคอนเทนต์ไหม
อืม
พรุ่งนี้บอสโจผมมีหนูให้สองตัวอยู่แล้ว
ครับ
เนี่ยเป็นสงสารเขาว่าก็เลย
เจ้าต้องมา
บอสโจ
ก่อนสี่โมงแรงเด้อเพราะว่าเราอีมานี่สี่โมงแรง
พรุ่งนี้ผมมาตั้งแต่สี่โมงเช้า
โอเคครับ เราให้พ่อเอกพัด
อยู่ในตู้เย็นแล้วครับ
เอง
เอาสำหรับพี่น้องที่มาบ่ได้ครับขอบคุณเลยครับสำหรับคืนค่ำนี้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับทักไปที่สาวน้อยเพชร
เพิ่นมากับเมียเพิ่น
เดี๋ยวไม่เคยลืม
บอกเป็นอย่างเอาให้ให้เมียไปนอนก่อนเด้อมันหนาวบอกเมียไปนอนโรงแรมก็ได้หรอกโรงแรมไม่เต็มหรอกวันนี้
มันบ่มือมันบ่ชัดเลยว่ามันบ่ชัดมันมืดหลายก็ยังว่ามันมืดแท้
พรุ่งนี้เขาอยากให้แก
โอ้
ก็นั่น
ไม่ต้องมาทำคอนเทนต์ด้วยนะ พ่อนนท์
ไหนมักหนูแซ่บเลย
นี่เรากินเป็นคอนเทนต์นะดิ
คอนเทนต์นี้
เทนแล้วคอนเทนต์อิ่มครับ
มันไม่เทนแล้วแหละตอนนี้
ไม่ใช่สัวเคยพูดถึงว่า
เออจะปิดไฟกันไหมล่ะ
พันเอาพันเอาเลยนะ
จับได้ไม่ตัด
ขอภาพรวมใช่ไหมเนี่ยพี่
เขาว่าจิ
กินไม่ทันเมื่อก่อนเนี่ย
หนูนาใช่ไหมหรือว่า
มันเริ่มจะไม่หนูไม่ใช่คอนเทนต์แล้วครับแซ่บอย่างเดียวแล้ว
เอาผมขอรบกวนทุกคนนะครับมาถ่ายรูปร่วมกัน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวระวังเหยียบสายไฟนะครับ
โอ้มามาขอรูปมา
โดเขามาโกโดเขาก็
มาครับเชิญครับ
เอามาถ่ายรวมกันโอ้ยสองหมื่นกว่าพันปี
หนึ่งสอง
สาม
เออโด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ต้องต้องชิมต้องชิม
คนน
ต้องชิมต้องชิม
มื่นสิมาอย่างจะโมง
รู้อ่ะ
เราก็ย่างแล้วเกี่ยวกับผัดเผ็ด
คนถ่ายสวยแท้
ผมมีสองตัว
เอาเลยครับเอาเลยครับ
มาเดี๋ยวนี้วันเนี่ยเด้
อยู่บ้านจะรับแซ่บๆเลย
เอาตัวละติบได้บ่
คนถ่ายใครครับทำไมสวยแล้วสวยแท้
ตัว ตัวแบบนี้แหละครับสองตัวขนาดนี้
เอาครับ
พวกนี้มาผัดเผ็ดเลย
บอกมา
ดูออกมาดู
เดี๋ยวครับไปลูก
วันนี้
เดี๋ยวบอกบอกไหม
เดี๋ยววันนี้
โอ้ยน้ำจิ้มกับแซ่บ
ไอ้นี่กินเยอะกว่าเพื่อนหาผมไง
หนูตัวนั้น
ตอนคนย่างเนาะไอ้กรอบย่าง
เนี่ยเนาะ
ตัวนั้นกิโลหนึ่งเลยแน่นอนล่ะ
โอ้แสดงว่าเพิ่นเสียบิลิ
เอาเชิญเลย
แสดงว่าเพิ่นเสียบิลิ
เน้นเลยนะเนี่ย
มันไม่ใช่คอนเทนต์แล้ว
คอนเทนต์จริงจังกันแหละ
ไม่บี
ไม่กิน เป็นผู้หญิงเขาไม่
เอาป๋าคือกินน้อยเดียว
กฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทางช่องบอสานด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บอสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
พอดิ